EP 14 มาอีกแล้วค่ะ ก็ยังอยู่ในการทำสวนนะคะ ก็วันนี้ก็ให้คุณป้ามาทำเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าคุณป้าเขาอยากมีรายได้นะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนบ้านในชุมชนที่มีความต้องการเงินเนาะ ไปในตัวด้วยและบ้านแอดก็สะอาดนะคะ แต่แอดก็ช่วยเหมือนกันนะคะ ก็นี่ค่ะมาแล้วค่ะ ก็หยิบแล้วนะคะ ก็คือหยิบอะไรคะ <laughs> หยิบครุถังกระมังนี่แหละค่ะ เพื่อไปทำอะไรคะ ก็เพื่อไปเก็บหินนะคะ เนี่ยเดินดูนะคะว่าจะใส่อันนี้นิดนึงนะคะ ใส่ถุงมือนิดนึง กันมือเหี่ยวค่ะ <laughs> แล้วก็เอาไปอยู่ในหลุมแล้วนะคะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ ก็คือบังต้นไม้ก็คือพยายามเก็บหินนะคะ ที่มันเป็นเศษแตกๆเนี่ย เนี่ยเป็นใครแอดเนี่ย โอ้ ก็คือนะคะ คุณป้าแกสู้มากเลยนะ แต่แกดีใจนะคะ ที่มีรายได้เนาะ อ๋อ ไปเอาเคียวมาเพื่อที่จะเกี่ยวต้นไม้หรือต้นที่ไม่ต้องการออก เพราะบางทีคุณป้าเขาจะไม่แน่ใจว่าต้นไหนที่แอดต้องการเอาไว้ แอดก็คือเลยไปเอาเกี่ยวมาเกี่ยวต้นที่แอดไม่ต้องการออกนะคะ เนี่ยตัดทิ้งไปเลยค่ะ เป็นคนที่แบบอยากทำให้มันสั้นนะคะ จะได้ไม่ต้องมาทำอีก มันเปลืองเวลา เปลืองเงินด้วยนะคะ แต่ก็นะคะ ตัดต้นเนี่ยคืออันนี้ก็คือต้นต้อยติ่งค่ะ โอ้โห โตดีมาก ดีมากเลยนะคะ แบบโตจนแบบว่ามันเกินไปค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แอดไม่อยากได้ อยากให้โตพอดีนะคะ คือแบบว่าถ้าใครอยากได้ต้นไม้ที่จะปลูกแบบว่าเหมือนเป็นริมรั้วหรืออะไรที่ดูแลง่าย แนะนำเป็นต้นต้อยติ่งนะคะ ก็จะมีดอกสีขาว สีม่วง และก็สีชมพู สำหรับดอกสีชมพูเนี่ยก็ไม่ค่อยมีดอกนะ แต่ถ้าดอกสีขาวสีม่วงนี่ให้ดอกดีมากเลยนะคะ และแอดก็เข้าไปนะคะ รับคำสั่งจากเจ้านายอีกทอดหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้ดูก้อนหินไปก่อนนะคะ ทุกคนคะ ก้อนหินเนี่ยเป็นก้อนหินที่พ่อของแอดน่ะไปขนมานะ แบบบ้านแอดเนี่ยมีแต่หินเลยนะ โอ้ แบบก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ ก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งตรงไหนนะ แอดก็เลยมาทำเป็นแบบว่าที่ปลูกต้นไม้นะคะ ก็วางเรีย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 ง ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ไม่ได้ยกกล้องให้ดูนะ ก็แบบว่าไม่รู้จะทิ้งตรงไหนจริงๆ แต่เราก็เสียดายนะ แต่ว่ามัน คือเจ้านายเขาไม่ชอบนะคะ แอดก็ลำบากใจมากเลยนะคะ แต่ก็อยากที่จะเอาไปทำรั้วนะคะ รั้วที่สวน แต่ไม่รู้ว่าใครจะขนหินไอ้แอดได้ แล้วก็ไม่มีตังค์ที่จะจ้างทำรั้วด้วยเนาะ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็ EP 14 เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ EP นี้ก็มาดูรถผ่านไปผ่านมานะคะ ไม่เห็นคนเลยคือคุณป้าเขาไปตัดหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ต้นไม้บังแล้วแอดก็วางกล้องเลย เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยมันเหนื่อยอยู่แล้ว เราไม่มีเวลาที่จะ มาถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็อยากให้งานเสร็จ เพราะว่าวันนี้อากาศดีๆนะ ฟ้าครึ้มนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวแอดว่างแอดจะไปเยี่ยมทุกคนเลยนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ว่าแอดทำอะไรบ้างนะคะ สาวแหล่บ้านนานะคะ ไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะคะทำทำทำเพื่อบ้านของเราค่ะ